เรามาดู config แบบเปิดโค้ดตีบวกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวใหญ่เลย เปิดโค้ดนะครับ ตั้งแต่ต้นอ่าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะ ใครได้ไปนะ คุ้มมันสามารถเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้ตลอดเวลานะครับ มันไม่ต้องมา fix ว่าต้องใช้แค่เซิร์ฟเวอร์เดียว เพราะนั้นเนี่ย Ragnarok เถื่อน เดี๋ยวผมขอพูดก่อน มันเปิดวนทั้งปี แต่ละเดือนเนี่ยต้องมีสองเซิร์ฟแหละนะครับยังต่ำนะ คือมันเปิดคุณก็ตีได้เลยแต่ closed beta แบบนี้นะครับ การวางตัวละครสำคัญมากนะครับ แนะนำนะครับ ไม่ว่าเครื่องคุณจะแรงหรือเบาเน็ตแรงเน็ตมือถือเน็ตบ้านนะครับ ให้อยู่ห่างๆกลุ่มใหญ่เอาไว้นะครับ ไม่ต้องไปกระจุกกับเขานะครับ เวลาเราแต่แต่เวลาที่เราคลิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องได้ด้วยนะอย่าไม่ใช่ว่าไกลจนจนคลิกไม่ได้นะ เอ็น พี ซี ตีบวกอยู่นี่ เอ็น พี ซี ซื้ออีลูโอริ เอ็น พี ซี ซื้อเกาะอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับ มันต้องถึงกันหมดนะ ต่อมานะครับให้เรามาดูหลักๆเลย พิกัดที่เราอยู่นะครับ ให้เราโน้ตเอาไว้แบบนี้ ในนี้แหละนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งแปดเก้า เพราะอะไรเวลาเรา on เกมแล้ว off ไปหรือเดินไปที่อื่น เราจะได้ไม่ลืมนะครับ ว่าเราอยู่พิกัดเนี้ยพิกัดที่จะให้บอทมันนั่งเห็นไหมครับ มันจะนั่งตีตลอดนะครับ มันจะไม่ลุกไปไหน เพราะนั้นเนี่ยล็อกมันไว้ที่ตรงนี้นะแต่ไม่ใช่ว่าทุกเซิร์ฟคุณจะมานั่งตรงนี้เหมือนผมนะ ให้มันแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันอยู่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกถ้าคุณจะตีบวกเนี่ย คุณต้องมีของในตัวอ่าแบบนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะสอนซื้อด้วย แต่มันเป็น step คุณเอาไว้ที่ตัวก่อน พอหมดเนี่ย เดี๋ยวมันจะค้นหาว่าถ้ามันไม่เจอ เดี๋ยวมันไปซื้อให้ไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะสมมุติว่าเป็นอะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบัง เป็นมัฟเป็นชู เป็นเสื้อเป็นหมวกอาวุธนะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่าง เพราะว่าตอนเนี้ยตลาดต้องการตัวนี้นะครับ มีกิลนะครับ ต้องการมากสำหรับตัวนี้ ก็เลยยกตัวอย่างให้เลยกันนะครับ พอซื้อเสร็จจำนวนหนึ่งละสักหกสิบกว่าตัวก็ได้อะประมาณนี้นะครับอีลูนะครับ ติดไว้หน่อย เดี๋ยวมันซื้อให้นะครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ ต่อมาพอเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับ กด เอ็น พี ซี ตีบวกหนึ่งครั้ง กด enter นะนี่คือ step ที่เราต้องจำนะครับ ถ้างั้นเราไปหา เอ็น พี ซี ตีบวกนะครับ ให้บอทมันไปเลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมเคยสอนแล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ มันจะติดไปกับไฟล์ที่คุณได้ตอนโอนเงินนะครับ มันจะมีให้นะครับ คุณเปิดขึ้นมาแล้วกด feed นะครับ แบบนี้ ติ๊กถูกแล้วก็ magnify แบบนี้ก็คือต้องมีติ๊กสี่อย่างนะครับ แล้วก็โยนเป้าลงไปนะครับ แบบนี้ อ่า นี่คือค่าพิกัดของ เอ็น พี ซี นะครับ เนี่ย เราเลื่อนไปแถบเมาส์นะครับ เลื่อนไปแถบเมาส์ สมมุติว่าท่านใดที่หาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่แถบเมาส์แบบนี้ นี่ครับ ค่าเมาส์ ก็คือเมาส์เนี่ยของเราเนี่ยมันมันเคลื่อนที่ไปเรื่อย มันมี x y ครับ มันมี position ถ้างั้นเนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ค่ามันก็จะตรงตรงนี้ไงนะครับ อ่า แบบนี้ เราก็ copy เลยนะครับ copy มา มาวางไว้นะครับ ในสคริปต์นะครับ ที่เขียนเอาไว้ให้แล้วนะครับ มันง่ายนะครับ เหมือนกับว่าปูทางไว้ให้แล้วนะครับ คุณไม่ต้องมาเริ่มเขียนสคริปต์ทีละตัวทีละตัวแบบผมนะครับ เอาว่าผมเหนื่อยมาให้แล้วนะครับ คุณซื้อเนี่ยสบายแล้ว แค่แก้ x y พิกัด เอ็น พี ซี อ่ะ ได้มาแบบนี้ ตำแหน่งของ เอ็น พี ซี ตีบวกเนี่ยผมโน้ตไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะกดถูกไหม มันจะกดที่ เอ็น พี ซี ตีบวกให้เราได้ไหมนะครับ กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับ ตัวบอทเนี่ยมันจะดูดเกมขึ้นมาเองนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเกมให้มันนะนะอ่ะพอบอทขึ้นมานี้ปุ๊บ คุณกดแท็บหนึ่งครั้งนะครับ บอทมันจะกด เอ็น พี ซี ตีบวกถูกต้องนะครับเนี่ยผมหยุดกดหยุดโปรแกรมโดยปุ่ม delete นะครับ มันจะหยุดโปรแกรมให้ ยี่สิบ วิ ถ้าเกิดว่านะครับ เราตั้งค่า เอ็น พี ซี ถูก มันก็จะกดแบบนี้อ่ะแล้ว step ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าควรจะเขียนยังไงต่อนะครับ กด เอ็น พี ซี ตีบวกหนึ่งครั้ง มันก็ต้องกด enter ถูกไหมครับ เพื่อที่จะเปิดหน้านี้ขึ้นมา ถ้างั้นเราต้องหาค่า enter ปุ่ม enter เนี่ยมันใช้ค่านี้นะผมโน้ตไว้ให้ละสำคัญเนี่ยนะครับ มันจะ enter กี่ครั้งคุณก็ copy ไป สมมุติว่า enter ครั้งที่หนึ่งถูกไหมสมมุติว่า จี เอ็ม เห็นแล้วเฮ้ยมันแก้แก้แบบเฮ้ยมันต้อง enter สองครั้งนะ ถึงจะเปิดได้ ถ้างั้นคุณก็มาเติมนี่ครับ ที่สองมันบอกเฮ้ยมันต้อง enter สามครั้งนี่ มันถึงจะเปิดติด คุณก็มาเบิ้ลไป เพราะนั้นดักทางได้หมดนะครับ ดักทางได้ เอาให้มันจะยังไงเราได้โค้ดตัวนี้ไป มันปรับได้ตลอด อ่ะ enter ครั้งที่หนึ่งนะครับ เรามาดูว่ามันจะกด enter ให้ให้ไหมนะ เดี๋ยวคุณอ่านตรงนี้ดู แล้วเดี๋ยวไปดูหน้าบอทมันจะฟ้องว่า enter ครั้งที่หนึ่งไหม กด เอฟ ห้า หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็รอ พอโปรแกรมมันขึ้นมา มันก็จะดูดเกมขึ้นมาด้วย แล้วกดปุ่มแท็บหนึ่งครั้ง อ่า แบบนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ ปิดตัวนี้ไปก่อน ปิดไปนะครับ กด เอฟ ห้า ขึ้นมา ทุกครั้งที่เรา test เนี่ย เราต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ test run เริ่มจากต้นจากจากจากอันแรกๆใหม่เลยนะครับ กด tab ขึ้นมา กด เอ็น พี ซี ตีบวก เห็นไหมกด enter ดูฝั่งนี้ครับ เรียบร้อย กด enter ครั้งที่หนึ่ง มันถึงเปิดหน้านี้ขึ้นมาได้นะครับ ต่อมา step ที่สองที่สามนะครับ หลังจากกด enter แล้วเนี่ย คุณต้องกดอะไรครับ item ใช่ไหมนะครับ คุณถึงจะตีบวกได้ จุดตายก็คือตัวเนี้ยจะเป็นมัฟเป็นชูเป็นอาวุธเป็นโล่เป็นเสื้อเป็นหมวก มันจะคลิกที่จุดแรกเสมอนะครับ เห็นไหมแบบนี้ มันไม่สนหรอกครับว่านี่คืออะไร มันไม่สนใจ มันคลิกไล่คลิกทีละอันทีละอันนะถ้าตัวนี้ตีแตกมันก็จะคลิกตัวอื่นที่สองขึ้นมา ต่อนะครับ ให้แก้ว่าให้อันเนี้ยคลิกไม่ได้ คุณก็ไปสร้างเป็นคลิกตัวนี้แทน เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่ะ เปิดขึ้นมานะครับ เอาใหม่ ตีบวก enter นะ แล้วต่อมาต้องหาค่า item จุดที่หนึ่ง ถ้างั้นกำหนดแบบนี้ครับ item จุดที่หนึ่งแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือค่า item จุดที่หนึ่ง ถ้าเซิร์ฟไหนนะครับ มัน starve item ตรงนี้ไว้เป็นพวก charm หรือเป็นพวก item ที่แบบว่ากดไม่ได้ คุณก็แค่เปลี่ยนจากค่าหนึ่งเป็นค่าที่สองนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะ bot bot มันก็จะเดี๋ยวไอ้พวกเนี้ยมันก็จะไหลมา ถ้าเราตีแตกหมด ตีติดหมด พอแยกเก็บแยกแยกแตกปุ๊บ มันก็จะมาตีตรงนี้ใหม่อยู่ดี มากดให้เองนะครับ ไม่ต้องกลัว อ่ะเดี๋ยวกลับไปค่าที่หนึ่งก่อน แบบนี้ นี่คือจุดกลางๆนะครับ เราก็นำค่ามาใส่ไว้ที่ตำแหน่ง item ตรงนี้ อ่า มันเดี๋ยวนะ ตำแหน่ง item อ่า ตำแหน่ง item ที่จะตีบวกเห็นไหม ผมโน้ตไว้ให้แล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันกด enter แค่ครั้งเดียวก็พอใช่ไหม เราก็ลบนะเราก็ลบไปนะครับ อ่า ให้มันเหลือแค่ enter หนึ่งครั้ง นี่นะ มันจะเป็น part เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ อ่า อันนี้เป็นส่วนของ เอ็น พี ซี ตีบวกนะ part ที่หนึ่ง คุณต้องคลิกที่ เอ็น พี ซี ตีบวก เห็นไหมอันนี้คือพิกัดที่หาได้ part ต่อมาก็คือ พอคุยกับ เอ็น พี ซี ตีบวก มันต้องกด enter นี่คือ enter นะครับ ต่อมาเลือก item ที่จะตีนะครับ คลิกไปที่ item นะ ตำแหน่งของ item ก็คือเราได้ค่านี้มาละ เดี๋ยวมาดูดิว่ามันจะกดตำแหน่งให้เราไหม item มา เอฟ ห้า เลยนะครับ อ่า นี่ปิดไปก่อน เพราะว่าเรา test บอทอยู่นะครับ เราต้องการให้มันเริ่มไปเรื่อยๆ กด tab นะครับ พอเจอหน้าโปรแกรมบอทละ กด tab เลย กด เอ็น พี ซี Enter เห็นไหมครับ มันกดอะไรครับ กดมาที่บังจุดแรกให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูค่าที่มันอ่านขึ้นมา เห็นไหมครับ เลือกไอกดเลือก item ที่จะตีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอมันเลือก item ที่จะตีต่อมาก็คือว่า elu ที่เราต้องเขียนให้มันกดถูกไหมนะครับ อ่า step ที่หนึ่งคือคุยแบบนี้ step ที่สองก็คือตัวนี้ แล้วก็ต้องเลือก elu เพราะนั้นเนี่ยเราต้องหาค่า elu นะครับ เราทำแบบนี้รอบเดียวนะครับ บอทมันก็จะวน loop ให้เองแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำบ่อยนะครับ